สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับเฟนอีกแล้วนะคะเย้ โอเค วันนี้นะคะเฟนก็จะมารีวิวนะคะ เครื่องวัดความดันนะคะ ชื่อแบรนด์ yuwell นะ เป็นแบรนด์ลูกของ Xiaomi นะคะ สำหรับตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย มัน โมเดล YE650D นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาเคลมมาว่านะมันสามารถพูดภาษาไทยได้เห็นว่า Thai voice แต่ไม่รู้ว่ามันพูดได้จริงหรือเปล่า หรือว่าเราต้องอัดเสียงเราลงไปนะ ก็ ตัวนี้เนี่ยเฟรนซื้อมาในราคามัน800กว่าบาทนะ คือถ้า เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจก็อาจจะไปดูก็ราคานี้แหละ คือเฟรนไปหามาในตลาดเนี่ยก็คือ ถูกที่สุดละนะสำหรับตัวที่แบบมียี่ห้อ คือถ้าแบบตัวมียี่ห้ออื่นอะจะแพงกว่านี้ <laughs> อันนี้ถูกสุดนะ ก็ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรจากเสี่ยวมี่เหมือนเดิมนะ นี่คือซื้อเองทุกอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวจะมา unbox ให้เพื่อนๆดูกันนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่เพิ่งมาถึงเฟรินเลยนะ เดี๋ยวนะ ก็ในกล่องนะคะ เขาก็จะให้อันนี้มา กระเป๋านะคะ แล้วก็มี คู่มือ นี่ เสร็จแล้วก็ใบรับประกันนะไม่ออกมาแล้วกันนะ แล้วก็มี YouTube ด้วย คืออะไรก็ไม่รู้ โอเคมาเดี๋ยวมาดูกันข้างในกล่องนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคสำหรับในกล่องนะคะ ก็มี ที่ชาร์จนะ นี่เป็นหัวเป็นแจ็คนะคะ แล้วก็ตัวที่วัดความดัน เสร็จแล้วนะคะ ก็อันนี้คือที่วัดของเรา แล้วก็ถ่าน4ก้อนนะ หมดแล้วนะคะ มีอยู่แค่นี้นะ เดี๋ยวเฟลินนะคะ จะขอไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานก่อนนะ เพราะว่าอันเนี้ยยังใช้ไม่เป็นเลยนะ จริงๆที่ซื้อเนี่ยก็ลืมบอกอะบอกตรงนี้แล้วกันว่า คือจริงๆที่ซื้อเนี่ย เพราะว่าแบบคุณแม่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีอายุละ แล้วก็อย่างก็คือ คือเคยพาไปโรงพยาบาลนะ แล้วก็เหมือนความดันสูงนิดนึงอะไรเงี้ย เฟลินก็ค่อนข้างที่จะกังวลนะคะ เฟลินก็เลย ซื้อแล้วก็ให้เขาไว้วัดว่าแบบมันสูงหรือเปล่า ถ้าสูงช่วงไหนก็คือลดอาหารลงหรือว่าออกกำลังกายนะ หรืออะไรอย่างเงี้ยเฟลินก็เลยซื้อมานะ โอเค แล้วเดี๋ยวเฟลินขอไปทำความเข้าใจก่อน แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะ
A few moments later.
โอเคสำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะคะ มันก็จะใช้ได้2แบบนะ ก็คือใช้ไฟบ้านก็ได้นะคะ ก็คือเสียบกับแจ็คเนี่ย หรือจะใช้ถ่านก็ได้นะ ใช้ถ่านเนี่ยจะใช้ถ่าน AA นะคะ ใช้4ก้อนนะ โอเค แต่วันนี้เดี๋ยวเฟลินจะมาลองแบบใช้ถ่านให้ดูกันนะ
ยินดีต้อนรับสู่การใช้งานเครื่องวัดความดันโลหิตแบบอิเล็กทรอนิกส์
อุ๊ย
yuwell กรุณาอ้างอิงคู่มือการใช้งานในการตรวจวัด
นี่ เสียงภาษาไทยจริงๆนะไม่จกตา <laughs> มาเดี๋ยวเฟรนจะตั้งค่านะคะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเค มาโอเคเดี๋ยวเฟรนนะคะก็จะมาเซตเครื่องให้ดูกันนะว่าเซตยังไงนะคะ ก็กดเข้าไปเลยกดค้างนะกดเซตค้าง
กรุณาตั้งค่าเวลา
มันจะบอกให้เราตั้งค่าเวลาเนาะ ปีนี้ปี 2021 เดือน 5 นะคะ การกดเซตเนี่ยคือตกลงนะลืมบอก <laughs> วันที่ 21 นะ โอเค ตอนนี้เวลา 9:27 PM
กรุณาตั้งค่าระดับเสียง
ค่ะอันนี้นะคะเสียงมันก็จะคือ
1 2 3 4 5
มี 5 ระดับนะ
1 2 3 4 5
โอเคเฟนก็ตั้ง 5 เขากดตกลง
กรุณาตั้งค่าหน่วยการวัด
หน่วยการวัดนะคะพูดถึงก่อนว่าคือมันจะมี 2 หน่วยนะคะก็เป็นกิโลปาสคาล กับมิลลิเมตรประหลอดนะแต่ว่าที่ไทยเราจะนิยมมิลลิเมตรประหลอดมากกว่านะคะเฟนก็จะตั้งเป็นอันนี้แล้วก็เซตไป
การตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์
อันนี้ก็คือตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเฟลินนะคะจะมาวัดให้ดูกันนะว่ามันวัดเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มกันเลย ก็เสียบไอตัวจุดเหลืองเนี่ยนะเข้ากับตัววัดก่อนนะคะแล้วก็อันนี้นะเขาก็จะมีวิธีบอกนะคะว่าใช้ยังไงนะแบบตั้งแขนห่างจากอะไรยังไงเพื่อนๆก็ไปดูนะคะ อ่ะวิธีใส่นะก็คือเอาตัวนี้ไว้ข้างในแล้วก็เห็นว่ามันจะเขียนว่าดาว เฟนก็จะไว้อย่างนี้นะอันนี้คือเราวัดเองได้เลยนะสบายมาก นี่นะคะก็ห่างจากข้อพับมานิดหนึ่งนะ ก็แปะไป ก็ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ มาเดี๋ยวเฟนจะ วัดแล้วนะคะ
กำลังตรวจวัด กรุณาอย่าเคลื่อนไหวหรือสนทนา
อันนี้คือเขาก็จะบอกนะว่าแบบ ความดันตัวบนไม่ควรเกิน140 ตัวล่างไม่ควรเกิน 90
ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวคือ 100 มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัวคือ 62 มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้นของหัวใจคือ 6 ครั้งต่อนาที ค่าความดันโลหิตของคุณปกติ
ก็ปกตินะคะ เดี๋ยวเฟรนขอวัดอีกรอบหนึ่งนะ เอาใหม่ ขออีกรอบหนึ่ง เพื่อความชัวร์ นี่นะคะเขาก็จะบอกว่าตัวบนอ่ะไม่ควรเกิน140ตัวล่างไม่ควรเกิน90นะก็อ่ะ ไม่พูดท่าทำเพลง
กำลังตรวจวัดกรุณาอย่าเคลื่อนไหวหรือสนทนา ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวคือ 96 มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัวคือ 60 มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้นของหัวใจคือ 59 ครั้งต่อนาที ค่าความดันโลหิตของคุณปกติ
โอเค ก็วัดมา2ครั้งนะ คือค่าความดันของเฟรนนะคะ มันก็ปกตินะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะเก็บ memory สูงสุดเนี่ยในการวัดอะได้ถึง 80 ครั้งนะ แล้วก็ มันก็จะเรากดครั้งแรกเนี่ย มันก็จะโชว์ว่าค่าเฉลี่ย 3 ครั้งล่าสุดเนี่ย ว่าวัดอะมันเป็นค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ยังไงนะ โอเค เดี๋ยวเฟรนนะจะมากดให้ดู
ค่าเฉลี่ยในการตรวจวัดความดันโลหิต3ครั้งล่าสุดคือ ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวคือ 110 มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัวคือ 65 มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้นของหัวใจคือ 6 ครั้งต่อนาที ค่าหน่วยความจำครั้งที่
อันนี้คือครั้งที่1
1 ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวคือ 96 มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัวคือ 60 มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้นของหัวใจคือ 59 ครั้งต่อนาที ค่าหน่วยความจำครั้งที่
ในครั้งที่ 2
2 ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวคือ
เนี่ยมันก็คือจะบอกอย่างเงี้ยไปแบบ
100 มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัวคือ
จนถึง 80 ครั้งอะค่ะแล้วหลังจาก
62 มิลลิเมตรปรอท
80 ครั้งเนี่ย
อัตราการเต้นของหัวใจ
มันก็จะ รีใหม่
คือ 62 ครั้งต่อนาที
โอเคค่ะก็ มาพูดถึงข้อดีข้อเสียอะไรยังไงกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับเฟลินนะเฟลินรู้สึกว่าเครื่องนี้มันก็ใช้งานง่ายนะคือกระทัดรัดนะคะคือแบบวัดคนเดียวก็ได้เลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสะดวกดีนะแล้วก็ น้ำหนักนะคะ น้ำหนักมันเนี่ยไม่หนักเลยนะก็เบา เสร็จแล้วก็ พกพาง่ายนะคะก็คือเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะแบบไปต่างประเทศใช่ไหมพกแค่อันเนี้ยก็สะดวกสบายดีนะคือไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ใช้อะแดปเตอร์เลยก็ได้นะเพราะว่าเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ถ่าน AA ได้4ก้อนนะคะอย่างเงี้ยเฟลินก็ใส่ถ่าน AA ใช่ไหมเฟลินก็ไม่ได้ต้องเสียบชาร์จอะไรนะ นั่นแหละเฟลินก็รู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากจริงๆนะสำหรับข้อเสียก็ไม่มีนะคะเพราะว่า ก็ไม่รู้สึกว่ามีข้อเสียอะไรเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งคือมีเสียงภาษาไทยด้วยนะคืออันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเดี๋ยวมันก็บอกเราเองว่าเฮ้ยความดันเราต่ำหรือเปล่าหรือว่าสูงหรือเปล่าผิดปกติหรือว่าปกติอะไรเงี้ยก็ สะดวกดีนะสำหรับตัวเฟลินนะที่รู้สึกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะก็คือ เวลาวัดความดันนะคะ ถ้าใครมีปัญหาความดันต่ำความดันสูงอะไรเงี้ย เวลาวัดก็คือตอนเช้ากับตอนเย็นนะ แล้วก็เวลาวัดเนี่ยก็คือ นั่งเฉยๆก่อนนะคะ สมมติเดินมาเพิ่งเดินมาเหนื่อยๆเนี่ย ให้นั่งพักก่อนสักประมาณแบบ2นาทีถึง5นาที แล้วค่อยวัดนะคะ แล้วก็ระหว่างวัดเนี่ยอย่าพูดนะ คือ ถ้าพูดแล้วมันอาจจะแบบว่าไม่ตรงหรืออะไรเงี้ย หัวใจอาจจะเต้นแบบโอ๊ยเต้นเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เนาะ ก็อย่าพูดนะคะ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะคะ มีอะไรอีกไหมอ่ะ ไม่มีนะ ไม่มีแล้ว เพราะว่ามันก็แค่เป็นเครื่องวัดความดันเนาะ ก็เฟรนก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบหรือเปล่านะ คือ ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็พิมพ์บอกกันหน่อยนะ ไม่ใช่ส่องกันเฉยๆนะ บอกนิดนึงจะได้รู้นะคะ ก็นั่นแหละเหมือนเดิมนะคะ ก็ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย